โอ้มีหลายรูปแบบเนาะ หลายรูปแบบ นึกว่ามันมีแต่แค่นั้น สามารถโยนให้เป็นหมื่นก็ได้โอ้ประเด็นหัวแต่รู้จัก ไปตรวจสอบมันมีตั้งแต่19 บาท20 บาท40 บาท60 บาท200 400เป็นพันโอ้ฮอดปานนี้ตัวนี้แหม นึกว่าบ่ได้หลายปานนี้ อ๋อ ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง นั่งไปนั่งมาก็อยากนอนแล้วบัดนี้ นั่งไปนั่งมาก็อยากนอนพี่น้อง นั่งไปนั่งมาก็ง่วงเหงาหาวนอน บ่เปิดอันนี้ดอกเพราะว่ามันร้อน เปิดไฟก็สิร้อนอีกเอ้ามานอนอิหยังอยู่เลาะขาอีกเนาะนี่เนาะ มานอนจ้องง่องอยู่เลาะขาอีกแล้ว มานั่งอยู่ในห้องก็มาอยู่นำ บ่ไปไสอยู่แต่นี่ล่ะแมวตัวนี้แหม ว่าแต่บ่ไปทางใด ออกไปข้างนอกก็ไปนำเข้ามาข้างในก็ไปนำ นอนเฮ็ดอ้อยๆอยู่ เสือน้อย เสือน้อยเสือน้อย <laughs> นอน นอนนะเออนอนลูกนอน นอนไม่ยุ่งหรอก ขอบคุณ3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ <laughs> แย่งเสือน้อยมานอน สวัสดีค่ะลุงมิตรขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตรส่งกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อ อากาศร้อนร้อนร้อนบ่ทางพุ่น ร้อนคักร้อนแน่ สวัสดีเด้อลุงมิตร ร้อนคักร้อนแน่คือหยัง ลุงมิตร มื้อวานข้อยเข้าไปไลฟ์สดอยู่เรียว เจ้านายข้อยเข้าไปเบิ่งข้อยจนข้อยจบม้วนเลย เจ้านายข้อยเข้าไปเบิ่งข้อย ทีแรกข้อยว่าผู้ใดเข้าไปเบิ่งข้อย บ่ได้แท้เจ้านายข้อยเข้าไป เจ้านายเข้าไปเบิ่งตอนข้อยไปไลฟ์สดอยู่ทางเรียว เข้าไปทางพู้นล่ะ เหลื่อมตาจนตาปูดตาบวมเบิดแล้วล่ะ ข้อยละแสบตาคือหยัง สิได้ไป อั่น หายามาหยอดตาอยู่ ตาบ่ค่อยดีปานใด ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เฮ็ดไฮไลต์ ทำไฮไลต์ก่อน อากาศร้อนร้อน เพราะว่าข้อยบ่เปิดไฟ แต่มื้อนี้มันร้อนคักโพด มันแสบตา เลยบ่เปิดไฟ พู้นน่ะ เบิ่งในขนาดบ่ายแล้วยังร้อนอยู่ แสง โอ้ แสงคัก มื้อนี้อากาศร้อนอย่างบ่มีลมเลยมื้อนี้ ขอบคุณ 4 ล้าน